รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สนับสนุนโดย สิงห์ คอร์ปอเรชั่น
สวัสดีคุณผู้ชมนะครับ ต้อนรับเข้าสู่รายการ หนึ่งร้อยหกสิบแปด ชั่วโมงนะครับ เจอกันดึกๆวันอาทิตย์ทางช่อง สาม นะครับ แน่นอนแต่ละสัปดาห์เราก็จะมีเรื่องราวมาพูดคุย แล้วก็มีแขกรับเชิญคนสำคัญที่มาสัมภาษณ์ถึงเรื่องราวต่างๆนะครับ วันนี้น่าสนใจมากครับ ถ้าเกิดผมพูดถึงเกม Roblox เนี่ย เด็กๆรุ่นใหม่หลายคนรู้จักครับ เพราะนี่คือแพลตฟอร์มเกมที่ใหญ่มากๆ ที่เปิดให้เด็กเนี่ยสามารถเข้าไปสร้างเกมได้ และวันนี้เราจะคุยกับสองพ่อลูกครับ คือคุณพ่อเขาเนี่ยมีลูกชายวัย สิบเอ็ด ขวบที่สามารถเขียนโค้ดจนสร้างเกมใน Roblox ออกมาให้คนเนี่ยเล่นกันได้ มันมาถึงจุดนั้นได้ยังไง เดี๋ยวนี้คุยกันนะครับ ต้อนรับครับคุณพ่อจังอนุชยศสุนทร แล้วก็น้องจินยศสุนทรนะฮะ สวัสดีครับ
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 ต้อนรับเข้าสู่รายการของเรา
อืม ครับครับ
นี่คือคนที่เขียนโค้ดได้แล้วเหรอฮะ
ได้แล้วครับได้แล้วครับก็อายุเท่านี้เขียนได้ประมาณหนึ่งยังไม่ได้เก่งมากครับก็ประมาณหนึ่งครับ
โอเค เดี๋ยวเราปูพื้นฐานก่อน เพราะผมเชื่อว่าหลายคนที่ดูรายการโดยเฉพาะคนแบบผมเนี่ยอาจจะไม่ทัน อย่างแรกเลยอธิบายหน่อยคำว่าเกมโร Roblox นี่คืออะไร
อืมอ่ะจินลองอธิบายหน่อยครับ
เอ่อเกม Roblox มันเป็นแพลตฟอร์มอะครับเหมือน YouTube ที่สามารถ YouTube ก็คือให้คนสร้างวิดีโอได้แล้วก็จะมีคนดูเนาะ
อืม ครับ
Roblox ก็เหมือนกันเลยแค่เป็นแทนที่จะเป็นวิดีโอก็เป็นเกมแล้วก็สามารถสร้างเกมได้แล้วก็มีคนเล่น คนสร้างก็ได้เงินแพลตฟอร์มเองก็ได้เงินครับ
อ่า เอาเปรียบเสมือนพวกออนไลน์ต่างๆ YouTube ก็คือเราผลิตสื่อลงไปเสร็จปุ๊บได้ค่าโฆษณาก็มีการแบ่งกัน
ใช่เลยใช่เลยครับ
อันนี้คือเปลี่ยนเป็นแพลตฟอร์มที่ให้คนเข้าไปสร้างเกม
ใช่ ใช่ใช่คอนคอนเทนต์ของ YouTube ก็คือวิดีโอคอนเทนต์ของ Roblox ก็คือเกมที่คนทั่วไปสร้างนี่แหละครับอืม
ครับ ซึ่งทุกวันนี้น้องสร้างได้แล้วด้วย
ใช่สร้างได้แล้วด้วยในระดับเด็กๆกันนะครับก็ยังไม่ได้ไม่ได้ใหญ่โตอะไรมากมายแต่ว่า
ครับ
เด็กส่วนใหญ่หลายหลายหลายคนก็สร้างได้นะครับแต่ว่าเขาเขาก็เป็นพิเศษก็ก็ทำได้เยอะกว่าคนอื่นหน่อยครับในรุ่นเดียวกัน
โอเค คราวนี้มาดูที่มาที่ไปกันหน่อยว่าทำไมมาถึงมาถึงจุดนี้ได้ เริ่มต้นที่ตัวคุณพ่อก่อนเลย พ่อจังเนี่ย คือพ่อจังเป็นคนที่สนใจเทคโนโลยีอยู่แล้วหรือเปล่าฮะ
เออใช่ครับชอบเรื่อง gadget ชอบเรื่องอะไรอะครับแล้วก็
อืม
ถ้าย้อนกลับไปตอนเรียนนะตอนตอนเรียนก็เรียน computer science ก็คือเอ่อวิทยาการคำนวณก็ก็เรียนเรื่องการเขียนโปรแกรมเรียนเรื่องคอมพิวเตอร์เหมือนกันครับแต่ว่าแต่ว่า
ครับ
ไม่ได้ทำสายนี้โดยตรงแต่ก็มีความรู้อยู่ก็เลยก็เลยมาสอนลูกได้แล้วเราก็เหมือนพ่อพ่อแม่ทั่วไปครับตอนเด็กๆตอนเขาห้าขวบหกขวบก็
ครับ
พาไปเตะบอลบ้างพาไป เล่นหมากรุกบ้างพาไปอะไรบ้างไงครับก็ก็ดูว่าเขาชอบอะไรนะ
ครับ เรารู้สึกว่าเขาชอบด้านนี้ตอนอายุประมาณเท่าไหร่ ตอนจินอายุประมาณเท่าไหร่ครับ
เจ็ดขวบเนอะหกหกเจ็ดขวบครับหกเจ็ดขวบนี่ทำคือทำแล้วเราตัวเราเองแล้วเราเรียนมาเราเราดูเขาทำเรารู้สึกว่าแบบเฮ้ยมัน
อ่าฮะ
มันทำข้ามรุ่นได้มันมันมันหกเจ็ดขวบแต่มันทำของรุ่น
เหรอ
ปประถมปลายของมัธยมได้นะเออเราเราเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยมีอะไรพิเศษกว่าคนอื่นไหมอะไรเงี้ยครับเราก็ส่งไปแข่งไปอะไรเงี้ย
ครับ ครับ
เขาก็ชนะรุ่นประถมทั้งหมดเลยตั้งแต่ปสามอะไรเงี้ย
โอเค
อืมเออแล้วเราเราเราก็เห็นว่ามีแววนะเราก็เราก็เริ่มเริ่มให้เขาจริงจังซึ่งเขาเองก็ชอบด้วยมันก็เลยก็เลยไปได้ไกลอย่างเงี้ยครับอืม
ครับ ครับงั้นถามจินหน่อยว่าเราเริ่มรู้ตัวว่าชอบการเขียนโปรแกรมเนี่ยได้ยังไง
ตอนแรกๆพ่อก็ให้ผมลองเขียนโค้ดเนาะ ก็เออตอนแรกๆใช่ครับ
พ่อพ่อให้ลองเขียนโค้ดเลย
ตอนแรกๆพ่อก็ให้ลองแบบง่ายๆก่อนแบบเป็นบล็อกบล็อกแบบที่เด็กเข้าใจได้อะครับ
อืม โอเคงั้นขอเริ่มต้นการเขียนโปรแกรมเขียนโค้ดคืออะไรพ่อ
เออจริงๆจริงๆถ้าถ้าพูดถึงสมัยเนี้ยมันมันไม่ใช่เรื่องการพิมพ์อย่างเดียวแล้วครับ
ครับ
อย่างที่น้องพูดมาเมื่อกี้นะก็คือ block coding เนี่ยมันเป็นการที่ที่จะสอนเด็กๆด้วยการเอาเอาบล็อกคล้ายๆเลโก้เนี่ยมาต่อกันเชื่อมกันแล้วก็สร้างเงื่อนไขสร้างเอ่อ logic หรือว่าวิธีคิดอะไรที่มัน เอ่อที่มันสร้างวิธีคิดให้เด็กมากกว่าที่เขาจะมาจำตัวเทคเลยครับคือในในการสอนสำหรับรุ่นเด็กๆเนี่ยมันมันมันมีวิธีการ
ครับ อืม
ที่ที่แตกต่างไปแล้วสำหรับ coding แต่ว่าแต่ว่าในภาพหัวเราคนปกติเนอะจะนึกถึงแบบโอ้ยกดคีย์บอร์ดรัวๆพิมพ์รัวๆอย่างเงี้ยไม่ใช่ครับมันเป็นเรื่องสำหรับเด็กมันเริ่มต้นจากวิธีคิดก่อน
ครับ เออ โอเค เหมือนเหมือนตอนเด็กๆที่เราเคยทำเขียนโปรแกรมในการเรียนพื้นฐานเนี่ยเหมือนเราต้องใส่รหัสต่างๆ
อืม ใช่ใช่ใช่เป็นคำศัพท์ภาษาอังกฤษเลยใช่ครับใช่ครับ
เป็นตัวอักษรภาษาอังกฤษเนี่ยเยอะมากๆเพื่อที่จะให้หน้าจอนั้นเนี่ยแสดงผลยังไงออกมา แต่เดี๋ยวนี้มันเปลี่ยนไปแล้ว
ใช่
มันเป็นเหมือนการเล่นเกมเหรอครับ
ใช่ครับกึ่งกึ่งการเล่นเกมครับก็คือเอาบล็อกมาต่อแล้วสร้างคำสั่งเดินไปข้างหน้านะแล้วเดินมาตรงนี้พูดตรงนี้นะครับเรียงลำดับคำสั่งอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็ไอ้หน้าตาบล็อกที่ใส่เนี่ยก็แบบหน้าตาน่ารักมีสีมีอะไรที่แบบเด็กหกเจ็ดขวบเขารู้สึกว่า friend friendly หรือว่าแบบเออเป็นมิตรกับเขาอ่ะอืมใช่ครับ
อืมอืมอืม อืม อืม ครับแล้วตอนนั้นจินก็ก็เลยได้ลองทำ
อืม
ลองทำแล้วรู้สึกว่ายากไหมฮะ
ตอนนั้นมันก็ยังไม่ได้ยากขนาดนั้นครับตรงนั้นมันก็ที่ผมบอกว่าเขาทำมาให้เด็กๆทำเนาะมันก็เลยเป็นแบบสีสันง่ายๆทำให้เด็กๆแบบเข้าใจพื้นฐานเข้าใจแบบ
อืม
ก็เอ่อบล็อกต่างๆว่าอะไรมันทำยังไงอะไรเงี้ยครับ
อืม ตอนเริ่มเริ่มก็ยังไม่ยังไม่ยากใช่ไหม
อือฮึ
<laughs> เออ
คือคือตอนนั้นเริ่มเริ่มรู้สึกว่าชอบหรือยัง
แล้ว ตอนนั้นผมก็ยังไม่ได้ชอบมากครับผมว่าแบบ เออก็โอเคทำไปมันก็แบบ <laughs> เออมันก็
เพลินๆ
ครับเพลินๆ
เออ
แต่ผมจะเริ่มชอบตอนผมเริ่มเล่น Roblox แรกๆครับเพื่อนผมชวนให้ผมเล่น Roblox นะ มันก็เออผมลองไปเล่น Roblox มันก็สนุกอยู่แหละแล้วพอผมรู้อะว่าเกมใน Roblox อะมันเป็นเกมที่คนสร้างอะผมก็เลยอยากลองสร้างเกมใน
อืม
Roblox เหมือนเขาบ้างครับ
อืม
อ่าโอเคเริ่มจากการที่เราไปเล่นก่อนในใน Roblox แล้วเล่นเกมที่คนอื่นสร้างมาแล้วก็รู้สึกว่าเฮ้ยเราก็น่าจะสร้างได้นี่นะ
ครับ อืมอืม
ใช่ไหม
ครับ
ตอนตอนนั้นคือกี่ขวบนะ
เจ็ดแปดขวบมั้งครับ
อืมเจ็ดแปดขวบ
เจ็ดแปดขวบอ่ะ
ใช่ครับ
เรามีความคิดอยากจะสร้างเกมตอนเจ็ดแปดขวบแล้วเหรอจริงป่ะ ตอนนั้นตอนนั้นคิดไหมว่าเราอยากสร้างเกมแบบแนวไหนอยากอยากเป็นอะไรประมาณไหน
แรกๆก็คือแบบพอเขาอยากทำเนี่ยก็ศึกษาไปด้วยกันครับเกมแรกๆที่สร้างได้มันก็เกมกระโดดไปกระโดดมาธรรมดายังไม่มีแบบยังไม่มีเรื่องข้อมูลไม่มีเรื่องอะไรเข้ามานะครับก็โค้ดก็ยังไม่ได้เขียนอะไรยากๆก็ก็เป็นแค่จัดชงจัดฉากอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับ อืม ครับ อืม
เออแต่แต่แต่เกมมันก็ถ้าพูดถึงเกมมันก็เป็นตัวตัวล่อที่ดีที่อยากให้เด็กมาเขียนโปรแกรมเนาะ
อืม
เออก็เลยก็ผมก็เลยศึกษาแล้วก็ใช้มันเนี่ย
ครับ
พาเขามามาเขียนโปรแกรมยากๆได้ครับอืม
ครับ คราวเนี้ยพอตัดสินใจแล้วว่าเริ่มรู้สึกว่าอยากที่จะสร้างเกมของตัวเองใน Roblox ขึ้นมาแล้วคราวเนี้ยเราต้องศึกษาอะไรเพิ่มเติมไหมหรือว่ามันต้องฝึก logic ด้านไหนอะไรอีกบ้าง
เอ่อพอเริ่มเขียนใน Roblox อะครับ
ครับ
มันจะเป็นการเขียนโค้ดแบบที่ต้องพิมพ์เป็นตัวหนังสือเยอะๆละมันก็จะเริ่มงงขึ้นก็จะเริ่มอะไรขึ้นตอนนั้นก็คือพอเริ่มเขียน
ครับ
Roblox ปุ๊บก็คือจะเป็นตอนที่เริ่มจ้างครูมาสอนแล้วครับ สอนแบบ
อืมอืมอืม
สอนเขียนโค้ดสอนอะไรอย่างเงี้ยครับเพราะว่าตัวพ่อเองเขาก็
ครับ
ไม่ค่อยมีความรู้ด้านนี้
ใช่ใช่ยังใหม่สำหรับพ่อเหมือนกันนะครับ
เอาคือพ่อก็ใหม่เหมือนกันเราเราเราเป็นเขียนโค้ดยุค
ใช่ใช่ใช่คือมันคนละภาษากันครับแล้วก็แล้วก็สร้างเกมมันก็เป็นอีกเรียกว่าอะไรเป็นอีกเทคนิคหนึ่งเลยอ่ะเออ
ยุคเก่า ครับ อะฮะนั่นหมายความว่าตอนนั้นเนี่ยพ่อเริ่มเห็นแววแล้วถึงขั้นจ้างจ้างครูมาสอนอะ
ใช่ใช่ใช่มีครูฟิลิปปินส์เนอะครูอินเดีย
เอาครูฟิลิปปินส์ด้วย
ใช่เพราะพอย้อนไปสี่ห้าปีก่อนเนี่ยเอ่อเมืองไทยยังไม่ค่อยมีโรงเรียนไหนสอน
ครับ
ทำ Roblox เลยครับมันยังใหม่มากก็ก็ก็คือต้องต้องมีครูฟิลิปปินส์ครูอินเดียที่เขาแบบเออเราก็ไปค้นเว็บเนอะเดี๋ยวนี้มัน
อืม ครับ
ออนไลน์มาได้เราก็เราก็หาครูต่างประเทศมาสอนให้เขาก่อนครับ
อาโอเคตรงนั้นเดี๋ยวเราลงรายละเอียดกันแต่เอาความรู้สึกของน้องก่อนพอหลังจากที่เราเริ่มจริงจังแล้ว เราเริ่มต้องเรียนเยอะขึ้นแล้วมันไม่ใช่แค่เห็นว่าเกมสนุกหรือว่าการเขียนโค้ดผ่อนคลายแล้ว
อืม
เริ่มมีความเครียดความท้อบ้างไหมในวัยไม่ถึงสิบขวบนะตอนนั้น
ก็มีท้อบ้างครับ ตอนนั้นผมก็ยังเริ่มใหม่อยู่เนาะเอ่อ ผมเวลาผมติดอะไรอะผมก็จะค่อนข้างมีท้อนิดนึง
ครับ
อืม
แล้วช่วงที่น้องรู้สึกว่าท้ออะเขาได้ปรึกษาคุณพ่อไหมครับว่าเฮ้ยจะไม่ทำต่อแล้วหรือว่าจะรอดไหมอะไรอย่างเงี้ยพ่อได้ติดตามอยู่ตลอดไหมครับ
อาใช่ครับก็ก็คอยคอยมองอยู่ห่างๆนะครับแล้วก็แล้วก็ถ้าเขาติดตรงไหนเนี่ยก็ก็ชวนเขามานั่งทำ
อืม
research ด้วยกันเลยครับหมายถึงว่าเออ search เว็บ search อะไรว่าแบบไอ้ไอ้ไอ้อย่างเงี้ยเขาทำยังไงนะสมัยนั้น เอ ไอ มันยังไม่ ไม่มาช่วยอะไรได้ขนาดตอนเนี้ยตอนเนี้ยสบายมากคือถาม เอไอปุ๊บรู้เลยแต่ตอนนั้นก็คือต้องไปนั่ง
ครับ
search เว็บไปดูไปดูพวกกระทู้ที่ฝรั่งเขาเขียนเขียนกันไว้อย่างเงี้ยครับแล้วก็แล้วก็
อืมๆๆ
ช่วยน้องแก้ปัญหาให้ได้อย่างเงี้ยครับ
อา
อืม
แล้วสุดท้ายเกมนี้มันออกมา ใช้เวลานานไหม
เกมแรกนะ
เกมแรก
เกมแรกเออผมก็ทำ
อืมที่
<laughs> เอ่อไม่กี่ชั่วโมงนะครับ
ใช่ครับเกมแรกคงไม่ไม่นานมากเนอะเออ
เออ
เกมเกมเกมแรกนี่คือเกมเป็นยังไงอะ
อืม
เป็นเกมกระโดดครับเป็นเกมแล้วก็
เออ
platformer
ครับแล้วเขากระโดดไปไหนอะครับไม่เออถามเรื่องราวของเกมเล่าให้ฟังหน่อย
อืม เหมือนเหมือนมาริโออย่างนี้เลยนะแต่เป็นแต่เป็นสามมิติใช่ครับกระโดดข้ามนู่นกระโดดข้ามนู่นข้ามนี่อะไรเงี้ยครับอืม
เออก็กระโดดไปเรื่อยๆกระโดดไปถึงจุดสิ้นสุดอะไรอย่างเงี้ยครับ
อานั่นคือเกมแรก ลงไปปุ๊บมีคนเล่นไหม
ไม่ไม่มีอยู่แล้ว
<chuckles> มีแต่มีแต่เพื่อนที่เขาชวนมีแต่เพื่อนเขาเองที่ชวนมาเล่นนะครับอืม
อ่ะซึ่งนั่นคือเกมแรก
ใช่ใช่ใช่
โอเคเห็นคุณพ่อบอกว่าต้องต้องมีโค้ชมีครูมาสอนเลย
ใช่ครับใช่ครับก็ก็คือส่งไปเรียนตลอดเวลาแหละครับเอ่อทั้งด้านเขียนโปรแกรมแล้วก็ด้านสร้างเกมนะเพราะว่าเพราะว่ามันก็ต้องทำอะไรที่มันยากขึ้นเรื่อยๆ
อืม
ซับซ้อนขึ้นเรื่อยๆครับ
ครับ
ซึ่งซึ่งตัวผมเองบางทีก็ตามไม่ทันก็ต้องมีครูมีครูช่วยเหมือนกัน
ครูนี่เป็นคนต่างประเทศด้วย
เอ่อช่วงแรกๆครับช่วงแรกๆแต่ช่วงหลังเนี่ยก็ก็ไปเจอครูที่เขาสอนมหาวิทยาลัยทางด้านนี้โดยตรงนะเขาเขาเขาเปิดคลาสสอนก็เราเราก็ไปไปร่วมกับเขาครับ
ครับ คราวนี้พอเรียนจริงจังแล้วเนี่ยมันมีการที่เราไปแข่งขันด้วยแข่งขันนี่คือแข่งขันอะไรบ้างอะ
มีมันจะมีแข่งแบบเขียนเป็นกาข้อสอบเหมือนแข่งเลขแข่งไทยอะไรอย่างเงี้ยครับ
เหรอมีแบบนั้นเลยเหรอ
ใช่ใช่เอ่ออารมณ์เหมือนเรามองว่าแข่งเลขโอลิมปิกมีแก้ปัญหาโจทย์ยากๆไงครับเอ่อที่ที่ที่เขาไปแข่งมาก็จะมีทั้งสองแบบนะมีแบบแบบที่เขาว่าคือเชิงวิชาการก็
ครับ
ก็มาเป็นข้อสอบแบบกาเลยแล้วก็มีโค้ดยาวๆมาแล้วอ่านแล้วบอกซิว่าคำตอบของโค้ดนี้คืออะไรก็เหมือนแก้โจทย์เลขไงครับ
อืม
แต่เป็นแต่เป็นแต่เป็นเขียนโปรแกรม
แล้วแล้วการแข่งขันตอนนั้นน้องจินคือเราต้องต้องแข่งกับใครบ้างอะ เป็นคนวัยเราหรือว่าเขามีแบ่งเจนในการแข่งขันไหม
ประถมทั้งหมดเลยปหนึ่งถึงปหกครับ
ปหนึ่งถึงปหก
อืม
ทั่วประเทศ
ทั่วประเทศใช่ครับก็มีรอบคัดเลือกแล้วก็แล้วก็รอบรอบรวมเขาก็มาแข่งที่กรุงเทพอย่างเงี้ยครับ
ทั่วประเทศ
อืม
อืม
ตอนนั้นจำได้ไหมว่าเป็นการแข่งขันแบบแนวไหน
ไอ้นั้นมันมีทั้งกาข้อสอบแล้วก็มีให้ เขาจะมีเหมือนเป็นบาร์โค้ดมาให้แล้วก็ให้เราแก้โค้ดที่มันผิดอยู่ครับ
ก็คือเขียนโปรแกรมสดๆด้วยใช่ครับใช้คอมพิวเตอร์เขียน
ยังไงนะยังไงนะคือคือมีมีมีโค้ดมีเป็นตัวโค้ดมาให้ แล้วให้เราแก้
โค้ดโค้ดโค้ดที่มันไม่โค้ดที่มันยังทำไม่เสร็จหรือว่าทำแล้วมีปัญหาครับ
ที่มันแบบ
ครับ
แล้วก็ให้เราอะแก้โค้ดที่มันมีปัญหาให้มัน
อืม
work ให้ได้อะไรอย่างเงี้ยครับ
ให้มัน work ให้ได้โอเคแล้วแล้วหมายถึงว่าเราต้องทำกับคอมเลยไหมฮะตรงนั้นหรือว่าทำ
ครับทำหน้าคอมเลย
ทำหน้าคอม แล้วตอนสอบที่บอกว่าอันนี้คือแข่งทั้ง กาด้วยแล้วก็อันนี้ด้วยในการแข่งขันเดียวกันไหมฮะ
ครับ
การแข่งขันเดียวกันอันเนี้ยพี่เปิดโลกมากเลยพี่เคยได้สอบแข่งขันอย่างอื่นอันเนี้ยเขามีเวลาให้ยังไงบ้างแล้วเขาเวลาไปแข่งบรรยากาศมันเป็นยังไงบ้าง
เอ่ออันแรกตอนการข้อสอบเขา มีเวลาให้ชั่วโมง
อืมสี่สิบนาทีหรือชั่วโมงหนึ่ง
ชั่วโมง
กี่ข้อกี่ข้ออะกี่ข้อ
อะไรครับ ยี่สิบป่ะ เออน่าน่าจะยี่สิบครับ
จะยี่สิบ
ยี่สิบโอเค
อืม อืม
ไล่ตรงเขียนโค้ดอะตรงแก้โค้ด
เอ่อ เอ่อพอไอ้นี่เวลาหมดปุ๊บเขาก็จะให้ไปนั่งต่ออีกห้องหนึ่งเพื่อให้ไปแก้โค้ดหน้าคอมอะครับ
อืม ครับ
น่าน่าจะสามสี่ข้อละมั้งใช่ไหมถ้าจำไม่ผิดอืม
ก็
สรุปคือยากไหมเอาจริงๆยากว่ะถ้าไม่ยากก็บอกไม่ยาก
เอ อยากอะ ก็คือก็คือสี่สิบคะแนนเต็มอะที่ได้แชมป์มาคือพลาดไปข้อเดียวครับพลาดไปคะแนนเดียว
พลาดไปตรงไหนพลาดกากบาทเหรอ
พลาดพลาด
พาดกา
เออพลาดกากบาทใช่ครับ
แต่ตรงเขียนโค้ดก็คือได้หมดเลย
เขียนโค้ดคือ perfect ครับใช่ครับ
อ่าฮะอันนั้นคือการแข่งขันครั้งแรกไหมน้องจิน
อืม ครั้งที่สองเนอะครั้งแรกไม่ได้รางวัลอะไรเลยรายการเดียวกันเนี่ยครับแข่งตอนปสองแล้วกลับมาปสามก็คือไปฟิตมาแล้วก็ก็ได้ที่หนึ่งครับครับ
อ่าฮะ โอเคนั่นหมายความว่าในบรรยากาศของงานวันนั้นเนี่ยก็จะเป็นเด็กๆที่สนใจในด้านนี้มารวมตัวกันหมดเลย
ใช่ใช่ใช่ ใช่ครับใช่ครับ
ใช่ไหมฮะจากทั่วประเทศ
ใช่ครับใช่ครับ
คราวเนี้ยพอได้รางวัลมาตอนนั้นจินรู้สึกแบบเป็นยังไงบ้าง
ตื่นเต้นอยู่เลย
<laughs> งงงงไหมว่าชนะได้ไง
คือ คือไม่ไม่ได้ตื่นเต้นที่ได้ที่หนึ่งนะตื่นเต้นที่ขึ้นเวทีครั้งแรก
<laughs> อ่าได้ครับได้ครับ
เออตอนนั้นแข่งที่ไหนนะจิน
โอ้โรงโรงเรียนชื่ออะไรนะเลิน
อ้าวเลิร์นเลิร์นโรงเรียนเลิร์น
เลินเลินพัฒนาหรืออะไรใช่ครับอืมใช่ครับอืม
เลิร์นพัฒนา อ่าโอเค แล้วแล้วพอหลังจากที่เราแข่งขันแล้วได้ที่หนึ่งปุ๊บเนี่ยเราเริ่มมีแบบว่าเป้าหมายต่อไปไหมว่าว่าเราอยากจะลุยด้านนี้ต่อเลยหรือว่ายังไงบ้าง
พอแข่งขันนั้นเสร็จก็ก็ก็มองหาการแข่งอย่างอื่นนะครับแล้วก็แล้วก็ปีถัดไปก็กลับมาแข่งอันนี้อีกทีนึง
ครับ อืม
อ่าแต่ทีเนี้ย ได้ที่สองได้ที่สองแล้วอืมเราเราเราก็สอนให้เขาแบบยอมรับความพ่ายแพ้อะไรอย่างเงี้ยครับก็มีพี่ที่เก่งกว่ามา มาชนะเราได้อืม
อยากรู้ว่าแล้วแบบเนี้ยเราเราจัดสรรเวลากับการเรียน part ปกติในวิชาพื้นฐาน
ครับครับ
กับเรื่องเนี้ยอยากรู้ว่าแบ่งแบ่งยังไงบ้าง
อืมพอดีก็จริงๆจริงๆพอเห็นเขาเริ่มทำได้ดีมากๆเนี่ยครับ ผมผมผมกับภรรยาก็ไปคุยกับผู้อำนวยการนะว่า
อืม
ว่าอยากได้โอกาสให้เขาแบบเฮ้ยออกมาทำกิจกรรมนอกโรงเรียนออกไปลุยนอกโรงเรียนหน่อยอะไรเงี้ยครับพอดีสาธิตประสานมิตรเขามีห้องออนไลน์ให้
อืม
ให้ให้เด็กกิจกรรมเขาได้เขาได้มีเวลาเพิ่มมากขึ้นครับก็ไปเรียนห้องนั้นก็ก็ก็พยายาม balance นะครับหมายถึงว่าผลการเรียนก็ต้องก็ต้องโอเคนะอืมอย่างวิชาที่เราอยากให้ดีก็มีเลขมีวิทย์อะไรเงี้ยซึ่งเขาชอบอยู่แล้วก็ไม่มีปัญหาครับ
อืม
แล้วก็เอ่อที่เหลือก็ก็พยายามทำกิจกรรมเยอะๆก็ขาดบ้างลาบ้างแต่ก็ให้เขาสอบให้ได้ตามงานให้ทันอะไรครับอืม
ครับ โอเคพี่แคนขอกลับมาเรื่องของการเขียนสร้างเกมต่อ
ครับครับ
โอเคการแข่งขันเนี่ยมีอยู่เรื่อยๆใช่ไหมคุณพ่อแข่งขันที่อะไรอย่างเงี้ยหรือว่า
ใช่ครับใช่ครับปีหนึ่งน่าจะน่าจะลงสักสามรายการสี่รายการไม่รวมไม่รวมสอบเลขนะสอบเลขนี่คือแบบเดือนหนึ่งสองครั้งอะไรครับ
อืมอืมอืม
เออพวกพวกสอบเลขที่ยากๆเลยครับเออแต่ถ้าแข่งทำเกมเขียนโปรแกรมปีหนึ่งน่าจะสักสี่ สี่ครั้งได้ครับอืม
โอ้สี่ครั้งเยอะมาก
ใช่ใช่ใช่แล้วก็ ถ้าจะแข่งทางด้านสร้างเกมเนี่ยรุ่นประถมมันมีน้อยมากครับ
ครับ
ก็เลยต้องพาเขาไปแข่งกับรุ่น มัธยมบ้างมหาลัยบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับ
ซึ่งซึ่งซึ่งไปแข่งมาแล้วเหรอ
ไปครับไปครับแต่แต่แต่ก็ไม่เคยไม่เคยไม่เคยชนะเลิศไม่เคยอะไรนะครับมีมีเคยไปแข่งที่มอรังสิตได้ที่สามมาแค่นั้นเองแต่นั้นพ่อไปไปลงด้วยเพราะมันเป็นรุ่นโอเพน
ลอง ครับ
ครับครับแต่ว่า
รุ่น Open ก็คือใครก็ลงได้
ใครก็ได้แล้วแต่ส่วนใหญ่เป็นเด็กมหาลัยที่เขาเรียนด้านนั้นโดยตรงมาแข่งกันครับอืม
เออ อันนี้ผมอยากรู้ในในแวดวงของการแข่งขันการสร้างเกมเนี่ย
ครับ
คือเขาแข่งยังไงอะจินจำได้ไหมตอนไปแข่งเขาให้ทำอะไรบ้าง
เอ่อมันเป็นเรียกว่าเกมแจมอะครับ
ครับ
คือ เขาจะมีโจทย์มาให้ แล้วเราก็ต้องสร้างเกมจากโจทย์นั้นครับ แล้วเกม
สร้างเกมจากโจทย์นั้นอย่างเช่นอะไรจำพอจำได้ไหม
เอ่อโจทย์ตอนแรกเขาให้เป็น bubble
Bubble คืออะไรฟองน้ำเหรอ
ใช่ครับ ใช่ก็คือกว้างๆเลยครับฟองน้ำมาเสร็จแล้วเราก็ต้องคิดว่าจะทำอะไรกับฟองน้ำเรื่องเกี่ยวกับฟองน้ำ
เออ
แล้วก็คือไปไปไปอยู่ที่มอรังสิตกัน สี่สิบแปด ชั่วโมงนะครับแล้วก็ใช้เวลาแค่ สี่สิบแปด ชั่วโมงนั้นเนี่ย ทำเกมให้เสร็จแล้วก็ขึ้นไป present กันแล้วกรรมการก็คือพวกอาจารย์พวกอะไรเงี้ยเขาก็ตัดสิน
เดี๋ยวก่อนนะเวลาแข่งแข่งกันสองวันเลยเหรอ ก็คือก็คือให้สร้างให้สร้างให้ใช้งานได้เลย
ใช่ใช่ใช่ก็คือ ใช่ใครอยากจะนอนก็นอนใครไม่อยากนอนก็ก็ก็ทำไปครับเขาเรียกว่า game jam ทั่ว
โอเค
มีมีกันทั่วโลกเลยแต่ก็จัดเป็น size ๆที่มอรังสิตเขาก็จัดไซส์หนึ่ง
เอ้ยอันนี้น่าสนใจซึ่งตอนนั้นพ่อแข่งด้วยป่ะ
แข่งด้วยครับเพราะว่าเขาไม่ไหวแน่นอนผมก็ต้องไปช่วย
ก็อ๋อก็คือทำด้วยกัน
ใช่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 
ทำด้วยกันแล้วตอนนั้นพอ Bubble ออกมาเราทำเกมออกมาเป็นยังไงจริงจำได้ไหม
เออเราเรา
เอ่อผมทำเกมออกมาคล้ายๆ Splatoon ครับ
อ้าว blank เลยคืออะไรวะ
เป็นเกม
Splatoon
<laughs> Splatoon เป็นเกมในใน Nintendo Switch ครับเป็นเกมยิงฟองน้ำออกไป
เอาเกมยิงฟองน้ำโอเค
แล้วก็ ฟองน้ำป่ะเออยิงเหมือนยิงเหมือน paint สีห้องทั้งห้องอย่างเงี้ยครับเออแล้วใคร
ครับ
paint สีได้เยอะกว่าก็ชนะอะไรเงี้ย
อ่าแล้วของเราเป็นแบบไหนฮะ
แบบนั้นเลยนะ
ก็แทนที่จะยิง
<laughs> แทนที่จะเป็นสีก็เป็น
แทนที่ยิงสีเอาเป็น bubble
เป็น bubble ยิง bubble ออกมาแทนใช่ครับ
เป็น Bubble ออกไปใช่ไหมครับซึ่งการแข่งขันครั้งนี้เราได้ที่สามเหรอครับ
ได้ที่สามครับใช่ครับ
ได้ที่สามจากกี่ทีมคุณพ่อ
ครับ ยี่สิบน่าจะประมาณยี่สิบสามอะไรอย่างเงี้ยครับจำไม่ได้เหมือนกัน
แต่นี่เด็กสุดป่ะ
เดี๋ยวเอาเด็กสุดแน่นอนมีมีประถมคนเดียวเลยครับ แต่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 เขาก็ได้เปรียบตรงที่มีพ่อช่วยไง
ผมคนเดียว อ่าโอเค
อ่าใช่
อ่านี่คือเรื่องของการที่เราไปแข่งในการสร้างเกมนะครับแต่ว่าคุณผู้ชมรู้ไหมว่า
ครับครับ
ตัวแค่เนี้ยวัยสิบเอ็ดขวบเนี่ยสามารถสร้างรายได้ของตัวเองได้แล้วจากความรู้ความสามารถที่ตัวเองมีอยู่นะครับสร้างได้ยังไงเดี๋ยวพักกันแป๊บเดียวช่วงหน้ามาคุยกันต่อครับ
งานกาชาดประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เชิญทุกท่านร่วมตามรอยพระเมตตาองค์สภานายิกาสภากาชาดไทย น้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ ผ่านเรื่องราวเหนือกาลเวลา ทั้งภาพและเสียงอันทรงคุณค่าทางประวัติศาสตร์ พระราชกรณียกิจด้านมนุษยธรรมเพื่อทุกชีวิต ที่โซนนิทรรศการ หกสิบเก้า ปีแสงแห่งพระเมตตาองค์สภานายิกาสภากาชาดไทย สิบเอ็ดถึงยี่สิบเอ็ด ธันวาคมนี้
วิทยุครอบครัวข่าวจัดกิจกรรม ร้อยหก on Tour กับทริปสุด Exclusive สุดปังส่งท้ายปีค่ะ นำท่านผู้ฟังผู้โชคดีบินลัดฟ้าสู่ Japan กับทริป ร้อยหก on Tour ตอน ล่าสีแต้มฝันวันใบไม้เปลี่ยนสีที่ฟุกุโอกะประเทศญี่ปุ่นค่ะ รวบตึง checklist เก็บทุก destination หมุดหมายในฝันของใครหลายๆคน จะสนุกและประทับใจแค่ไหนไปชมกันเลย
ค่ะ อย่างสถานที่แรกนะคะ วัดนันโซอิน ซึ่งเป็นพระทองสำริดพระนอนที่ใหญ่ที่สุดในโลกที่ทุกคนต้องมาสักการะกันค่ะ
ซึ่งข้างในจะบรรจุพระบรมสารีริกธาตุนะคะ ซึ่งได้รับมาจากประเทศพม่า ดังนั้นก่อนเริ่มทริปเราก็เลยมาที่นี่กันเพื่อความเป็นสิริมงคลค่ะ มาเริ่มต้นที่แรกที่นี่ค่ะ ค่ะและที่ต่อไปนะคะก็จะเป็นเอ่อศาลเจ้าดาไซฟุเทนมังกุนะคะเอ่อตั้งอยู่ที่เอ่อดาไซฟุจังหวัดฟุกุโอกะค่ะ เป็นหนึ่งในสองศาลเจ้านะคะที่สำคัญที่สุดในเมืองนี้นะคะค่ะก็จะมาขอเรื่องการเรียนการสอบ แล้วก็ปัดเป่าสิ่งโชคร้ายนะคะ
แล้วก็สถานที่ต่อไปนะคะ เราจะมาเที่ยวกันที่อ่าบ่อน้ำร้อนขุมนรกทั้งแปดซึ่งวันนี้เราได้ไปเที่ยวกันสองไฮไลท์ของบ่อก็คือเป็นบ่อสีแดงแล้วก็บ่อสีฟ้า ที่นี่ก็คือจะมีอุณหภูมิที่สูงบ่อน้ำพุร้อนที่นี่จะไม่สามารถแช่ได้นะคะ เพราะมีอุณหภูมิที่สูงเกินไปประมาณแบบ เก้าสิบ กว่าองศาขึ้นไป ซึ่งถ่ายรูปออกมาแล้วสวยมาก
ค่ะและบริเวณนั้นเราจะเห็นได้ว่าสามารถต้มไข่ได้ด้วยนะ หรือว่าใครที่อยากผ่อนคลายเขาก็จะมีที่สำหรับ
แช่เป็นฟุตบาทค่ะ
ใช่ ยื่นก็คือยื่นเท้าลงไป
สถานที่ต่อไปเป็นกระเช้าลอยฟ้าชมเมืองเปปปุนะครับ สูงจากระดับน้ำทะเล หนึ่งพันสามร้อยเจ็ดสิบห้า เมตร จากระดับน้ำทะเล
ค่ะ แล้วก็ระหว่างทางที่เราขึ้นกระเช้าก็จะได้เห็นวิวสวยๆนะคะ ของอ่าวเบปปุแล้วก็ภูเขาซูรามิ แล้วก็ระหว่างทางเนี่ยก็จะได้เห็นใบไม้เปลี่ยนสีเป็นสีแดงตลอดทางเลย
และตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่ทะเลสาบคินรินค่ะ
แล้วก็น้ำของที่นี่นะคะจะมีความขุ่น เพราะว่าเขาเป็นน้ำที่มาจากน้ำพุร้อน บรรยากาศก็จะมีความสงบสวยงามค่ะ มีความเป็นธรรมชาติมากๆ แล้วก็ไกลๆนู้นก็จะมีเป็นเสาโทริอิเล็กๆ อยู่ด้วยค่ะ
เอ่อทะเลสาบคิรินนะคะ เป็นหนึ่งในจุดเช็คอินนะคะของจังหวัดฟุกุโอกะนะคะ
เป็นอีกที่หนึ่งที่ที่ทุกทุกคนที่มาเที่ยวฟุกุโอกะต้องมานะครับผม
และที่ต่อไปก็คือหมู่บ้านยูโฟอิน เป็นหมู่บ้านสไตล์ยุโรปสีเหลือง ที่นี่จะมีแหล่งช้อปปิ้ง ทั้งอาหารของซื้อของฝาก
ของที่ระลึกแล้วก็มีร้านคาเฟ่น่านั่ง น่ารักมากแฟนๆอนิเมะเนี่ยต้องถูกใจแน่เลย เพราะว่าที่เนี่ยมีแบบเป็นร้านจำลองอนิเมะทั้ง Alice in Wonderland อะไรเงี้ยแล้วก็มีร้านนกฮูกเยอะแยะมากมายค่ะ ก็รู้สึกดีใจมาก ๆ เลยที่ได้มาร่วมทริปกับสทร เอฟ เอ็ม ร้อยหก อีกครั้งนะคะ ครั้งนี้ก็ยังมีการดูแลที่อบอุ่นเหมือนเดิม ดูแลดีเหมือนเดิมทั้งอาหารที่พักที่กินที่เที่ยวทุกอย่างยังเต็มที่จัดเต็ม
ก็ขอฝากแฟนๆวิทยุครอบครัวข่าวนะครับ ให้ติดตามทางเพจ Facebook หรือวิทยุ เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยหก ของเราได้ ก็จะมีกิจกรรมดีๆมาอีก
ใครอยากเป็นผู้โชคดีที่ได้เที่ยวฟรีเที่ยวสนุกสนานแบบเรา ติดตามเอาไว้เลยค่ะ รับรองว่าไม่ผิดหวังค่ะ
ทริปในฝันแบบนี้ต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีทุกท่าน และสามารถติดตามภาพบรรยากาศแบบเต็มๆ และร่วมสนุกกับกิจกรรมดีๆ แบบนี้ได้ที่เพจวิทยุครอบครัวข่าว หนึ่งร้อยหก Family News ค่ะ
คุณผู้ชมครับอยู่กันต่อครับ หนึ่งร้อยหกสิบแปด ชั่วโมงนะครับวันนี้อยู่กับพ่อจังกับน้องจินนะฮะเราคุยกันไปต่างๆนานาละที่มาที่ไปตั้งแต่เริ่มเรียนเขียนโค้ดจนถึงไปแข่งขัน
อืม
กับรุ่นผู้ใหญ่ในการสร้างเกม
ครับ
คราวนี้พี่การเกริ่นไว้ว่าอายุเท่านี้สามารถสร้างรายได้เป็นของตัวเองได้แล้ว
อืม
เล่าให้ฟังหน่อยว่าการหารายได้เสริมของเราเนี่ยมันเป็นการทำงานอะไรเริ่มต้นยังไงครับ
เอ่อมีมีรับจ้างสอนบ้างครับมี สอนเขียนโค้ดให้เพื่อนๆรุ่นเดียวกันนะครับอายุแบบสิบสิบเอ็ดอะไรอย่างเงี้ยครับ
แล้วทีเนี้ยก็เลยมีมีผู้ปกครองบางคนเขาแบบเฮ้ยลูกไม่เป็นเลยเนี่ยแต่เหมือนแบบถ้าถ้าเรียนกับเด็กรุ่นเดียวกันน่าจะสนุกไหมอะไรอย่างเงี้ยครับ
เออ
เออผมก็ผมก็เลยลองลองให้เขาสอนดูแล้วก็เราเราเราก็เราก็คอยมองเนอะแล้วก็แนะนำเขาว่าเฮ้ยเวลาสอนอ่ะสอนเพื่อนอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้นะเพื่อนจะได้รู้เรื่องก็สอนเขาไปในตัวด้วยครับ
อ่าฮะ ตอนที่ทางผู้ปกครองของแบบเพื่อนเพื่อนลูกเนี่ยเขามาถามแสดงว่าเขาเห็นแล้วผลงานแบบเยอะมาก
ใช่ใช่ใช่
ตอนนั้นพ่อรู้สึกไงบ้างภูมิใจในตัวลูกชายยังไงบ้าง
ก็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 ประมาณหนึ่งครับประมาณหนึ่งครับแต่ว่าแต่ว่าผมคิดเสมอนะว่ายังมีคนที่เก่งกว่าเขาแต่ว่าแต่ว่าหมายถึงว่าแบบอ่าอาจจะไม่ได้ออกมาด้านหน้าไม่ได้มีไม่ได้มีเพจไม่ได้มีอะไรที่ที่เขาเก่งกว่านะแต่ว่าเราเราก็ภูมิใจว่าแบบเอ้ยเขาได้หลายด้านทั้งทั้งสอนทั้งทำคอนเทนต์ทั้งอะไรเขาเราก็ภูมิใจในตรงนั้นเหมือนกันครับอืม
ครับ อืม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  ครับ ครับ เราเรามีวิธีในการไล่เรียงการสอนยังไงต้องสอนเขาเริ่มต้นจากอะไรครับ
เริ่มต้นจากการทำ basic ง่ายๆก่อนครับก็คือแบบ มีทำเป็นบล็อกกระโดดกระโดดให้มีล่องหนหาล่องหนให้เขาง่ายๆก่อนแล้วพอเขาเริ่มแบบมี fundamental มีอะไร อยากทำเกมอะไรแล้วผมก็สอนว่าแบบเฮ้ยเกมนี้ระบบมันทำอะไรยังไงอย่างเงี้ยครับ
ครับ
อืม
พี่แคนอยากรู้ว่าเงินก้อนแรกที่เราสามารถสร้างรายได้เป็นของตัวเราเองอะเท่าไหร่
โอ้ที่ที่แข่งชนะไงได้เท่าไหร่จำได้ป่ะ
เอ่อ แข่งชนะแข่งแข่งชนะแล้วก็ได้เงินรางวัลครั้งแรกเอ่อสองหมื่นนะครับ
หนึ่ง
สองหมื่นเลยเหรอ
หนึ่งหมื่นมั้งครับหนึ่งหมื่นหนึ่งหมื่นใช่ใช่
หนึ่งหมื่นเหรอหนึ่งหมื่นเหรอ
อ๋อหนึ่งหมื่นกับสองหมื่นนี่คนละเท่าเลยนะ
ใช่ที่ ที่ชนะตอนปสามอะครับหนึ่งหมื่น
หนึ่งหมื่น
ใช่ครับ
อ่า
หนึ่งหมื่นตอนนั้นได้ตังค์ก้อนแรกจากจากฝีมือของเราอะ หนึ่งหมื่นเนี่ยตอนนั้นรู้สึกไงบ้างหนึ่งหมื่นเยอะไหม
หนึ่งหมื่น ตอนนั้นก็รู้สึกเยอะอยู่ครับผมก็รู้สึกแบบ เฮ้ยหนึ่งหมื่นนั้น
อืม
หนึ่งหมื่นนั้น <laughs> เติมเกมได้เยอะ
อืม เออก็คือก็คือแบ่ง เออ <laughs> แบ่งแบ่งครึ่งครึ่งอะครับก็คือแบบเอ่อพ่อเก็บครึ่งหนึ่งแล้วแล้วห้าพันก็คือแบบตัดสินใจเองแล้วสุดท้ายก็ไปเป็นไปเป็น skin ไปเป็นอะไรไปเป็นอะไรหมด
หนึ่งหมื่นโอเคหนึ่งหมื่นมันเติมเกมได้เยอะนะพ่อนะ
นะครับตรงไปตรงมา
<laughs> ก็คือแบ่งครึ่งหนึ่งแล้วห้าพันนี่เติมเกมหมดเลยไหม
<laughs> ครับ
ก็มีเก็บไว้บ้างครับก็มีเอาไปซื้อขนมที่โรงเรียนบ้างอย่างเงี้ย
อ่าเก็บไว้ร้อยหนึ่ง
เออ ที่เหลือเติมหมด
ที่เหลือเติมเกม
โอ้ย
อันนี้คือคือจากการแข่งขันใช่ไหมครับ
ครับครับ
แล้วจากการสอนล่ะพี่แคนอยากรู้ว่าจากการสอนเนี่ยเราเราเราได้รายได้จากการสอนครั้งแรกเนี่ย
ใช่ครับ เออเคยเคยเคยมีงานใหญ่ครับเอ่อ
อืม
ดีป้าดีป้าของกระทรวง
เออ
เอ่อดิจิทัลนะครับเคยเคยเคยมาจ้างเขาไปทำเวิร์กช็อปยี่สิบสี่ชั่วโมงผมก็ไปช่วยทำด้วยเหมือนเดิม
ครับ ทำเวิร์กช็อปยี่สิบสี่ชั่วโมงให้ใครครับ
ก็คือก็คือเป็นเวิร์กช็อปออนไลน์ครับเว็บของดีป้าสอนทำเกมนี่แหละเออให้ไปสอนทำเวิร์กช็อปให้ไปทำวิดีโอสอนทำ
ครับ อืม ครับ
Roblox
ซึ่งซึ่งให้จินสอน
ใช่ครับก็คือก็คือผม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 วางหลักสูตรให้เขาเนอะแล้วก็วิดีโอเนี่ยก็มีผมทำด้วยแล้วก็จินทำด้วยแต่ตอนนั้นก็ก็ก็ค่าจ้างก็เป็นแสนอยู่ครับอืม
ครับ โอ้โฮคราวเนี้ยแสนหนึ่งอะจิน
แบ่งแบ่งแบ่งให้เท่าไหร่แบ่งให้แบ่งให้เท่าไหร่สามหมื่นแล้วมั้ง
เยอะไหม เยอะเปล่า สามหมื่นมันเป็นยังไงบ้าง
เติมได้เยอะกว่าเดิมอีก
เต็มเรื่องกว่าเดิมนั่นหมายความว่าเราตอนนี้เราเริ่มเหมือนกับกึ่งๆทำงานพิเศษแล้วก็สร้างรายได้ได้ตั้งแต่อายุแค่สิบเอ็ดขวบเนาะคราวนี้อยากมองถึงในอนาคตบ้างในมุมของคุณพ่อเองนะครับเรามองอนาคตของของน้องไปในทางไหนบ้างอันนี้ถามของฝั่งคุณพ่อก่อนนะ
เออส่วนตัวผมเนี่ยคือจริงๆอ่ะเห็นเขาเขียนโปรแกรมได้ดีนะผมก็อยากให้เป็น software engineer ก็คือไปเป็นวิศวะเลยนะเพราะเพราะเลขเขาก็ก็ทำได้ดีเหมือนกันนะครับ
ครับ
แต่ว่าแต่ว่าพูดทีไรเนี่ยเขาก็บอกว่าอยากอยากสร้างเกมอยากสร้างเกม
อืมๆๆ
เออแต่เราก็เราก็รอแหละมันยังแค่ประถมเองใช่ไหมครับ
ครับ
เออเขาอาจจะเปลี่ยนแปลงไปว่าแบบไปสนใจอย่างอื่นได้ในในในมัธยมหรือมหาลัยอย่างเงี้ยแต่เราก็ไม่ไม่ไม่บังคับนะครับแต่ว่าก็มีกล่อมๆอยู่บ้างแต่ก็คือไม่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 ได้บังคับขนาดนั้นก็คือถ้าเขาอยากสร้างเกมก็ก็แล้วแต่เลยครับอืม
ครับ ครับตอนเนี้ยถ้าเกิดเรามาถึงเนี่ยแล้วแน่นอนว่ามีความสามารถต่างๆแล้วถ้าเกิดคนต้องการจะติดต่อในการไม่ว่าจะเรียนก็แล้วแต่หรือว่าในการพูดคุยในการร่วมงานอย่างเงี้ยให้คุณพ่อฝากได้ครับ
เออก็ก็ก็อยากฝากฝากถึงผู้ปกครองครับเออบางบางบางคนมองว่าพูดถึงการสร้างเกมแล้วบางคนมองว่ามันแบบอาจจะแอบไร้สาระนิดนึงอย่างเงี้ยอะไรนะครับแต่ว่าจริงๆแล้วอะมันมันมี soft skill หรือทักษะหลายอย่างที่ที่มันสามารถฝึกให้เด็กได้จากการสร้างเกมซึ่ง
ครับ
ซึ่งอย่างเช่นการคิดให้เป็น logic เป็นเหตุเป็นผลหรือว่าเอ่อพวกงาน art งานสร้างสรรค์อะไรครับมันก็เริ่มต้นจากการสร้างเกมได้ซึ่งเดี๋ยวในอนาคตเขาเอาเอา skill พวกนี้ไปใช้ต่อในด้านอื่นได้เหมือนกันเนี่ยครับก็
อืม ครับ
ถ้าถ้ามีเด็กคนไหนอยากทำก็อยากอยากให้ผู้ปกครองลองเปิดโอกาสเขาทำดูบ้างเหมือนเหมือนเหมือนจินที่ที่ประสบความสำเร็จได้ในด้านนี้เหมือนกันครับอืม
อืม ครับ ทุกอาชีพทุกความสามารถเนี่ยมันสามารถนำไปสู่การพัฒนาแล้วก็สร้างอาชีพในอนาคตได้หมดเลยอย่างของน้องจินเนี่ยกับการเขียนโค้ดกับการเล่นเกมเนี่ยคนก็จะมองว่าเฮ้ยไม่อยากให้เด็กเล่นเกมไม่อยากให้นู่นนี่นั่นแต่เนี่ยเขาสามารถพัฒนาจนไปถึงขั้นเขียนเกมได้จริงๆสร้างเกมได้จริงๆแล้วมองอนาคตไปได้ไกลมากๆเหมือนกันวันนี้เรามีของมามอบให้ด้วยนะครับนี่เป็นผลิตภัณฑ์ต่างๆของแขกที่เคยมาออกรายการของเรา
โอ้
นี่นะครับฝากไว้ให้ด้วยนะฮะ
โอ้โอเค ได้เลยครับขอบคุณครับ
ใช่ซึ่งซึ่งเดี๋ยวเราอาจจะมีด้านหน้ามีแบบแผ่นเกมมาหรือเขาใช้เขาใช้แผ่นเกมอยู่ไหมพ่อ
โอ้โหไม่ใช่แล้วครับเดี๋ยวนี้ก็เข้าเว็บออนไลน์กันหมดแล้ว <laughs> ยุคไหนยุคไหนที่ใส่หัวเลยอะ
ยุคไหนเนี่ย ใส่หัวเลยอ่ะโอเคเอามอบให้นะครับแล้วก็วันนี้ขอบคุณมากๆด้วยนะครับร่วมรายการกับเรา
ขอบคุณมากครับขอบคุณครับขอบคุณครับจินขอบคุณพี่ครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
คุณผู้ชมครับนี่คือหนึ่งร้อยหกสิบแปดชั่วโมงนะครับเรื่องราวที่เรานำมาก็มีหลากหลายรูปแบบนะครับไม่ว่าจะเป็นธุรกิจสำหรับ เอส เอ็ม อี หรือแม้แต่เรื่องราวสร้างแรงบันดาลใจดีๆแบบนี้ติดตามกันได้นะฮะทุกสัปดาห์ที่ช่องสามนะครับวันนี้หมดเวลาแล้วครับสวัสดีครับ